นะครับในกิจกรรม ในหัวข้อลง
ในจังหวัดสงขลาได้ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดการประชุม
ท่านอาจจะได้บอกทางนี้เขาก็ได้ว่าอะไรเป็นอะไรนะครับ
ในภาคสี่ส่วนหน้า ต้องการให้เป็นเดือนแห่งความบริสุทธิ์
ชาวไทยที่นับถือศาสนาอิสลามหรือชาวมุสลิมนั้นอาศัยอยู่กันมาก เพราะฉะนั้นก็ถือว่าศาสนาอิสลาม แต่ก็เชื่อว่าการให้อภัยกันนั้นเคืองใจอะไรกัน ก็จะถือโอกาสนี้ได้พูดจา แล้วเราจะรับมอบตัวแล้วก็จะให้ประกันตัวออกไปอยู่กับ
สงขลาส่วนหน้า ประธานในพิธีได้ขอกราบเรียนเชิญครับ
ขอความสันติสุขจงบัง
เวลาอันสมควร แล้วใคร่ขอเรียนเชิญท่านผู้ว่าราชการตำรวจภูธรจังหวัดสงขลาส่วนหน้า นายอำเภอ และ
ต้องการให้ทางฝ่ายราชการเนี่ยปรับปรุงแก้ไข
การรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดสงขลาส่วนหน้า ผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจสงขลา ผู้บังคับการ
กำนันผู้ใหญ่บ้าน ต้องมีส่วนร่วม
มีคนล่ำลือกันบอกว่าปลัดอำเภอของผมที่ดียิ่ง อย่างเช่นเวลานี้เนี่ยก่อนมาเมื่อสักครู่เนี่ย
ช เสริมสร้างความรู้อื่นๆตามความเหมาะสมโดยกลุ่มเป้าหมายประกอบด้วยกำนันผู้ใหญ่บ้าน ผู้ร่วมสร้างพลังให้เกิดสันติสุขขึ้นในพื้นที่สี่อำเภอของจังหวัดศูนย์การศึกษานอกระบบและตามอัธยาศัยและแขก ให้แก่ผู้ร่วมกิจกรรมในวันนี้รอมฎอนสัมพันธ์สู่ฝันสันติสุข ของกอง
ก็ มีความใกล้ชิดกันนะครับ นี่คือกระบวนการยุติธรรมของประเทศไทยเราที่นะครับเราเป็นกำนันผู้ใหญ่บ้านทำไม ครับในวันนี้ทางท่านแม่ทัพภาคที่สี่ในฐานะผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในภาคสี่ส่วนหน้าได้อนุมัติให้กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดสงขลาส่วนแยก นะครับที่รับผิดชอบอำเภอนาทวีจะนะเทพาสะบ้าย้อยจัดงานรอมฎอนสัมพันธ์สันสู่สันติสุขโดยทางกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดสงขลาส่วนแยกเนี่ยก็ได้ เชิญทางท่านผู้บังคับหน่วยเฉพาะกิจสงขลาเชิญทางรองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดสงขลาในฐานะที่รับผิดชอบพื้นที่สี่อำเภอของจังหวัดสงขลาตลอดจนหัวหน้าส่วนราชการทั้งหมดนะครับมาประชุมสัมมนาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกับท่านผู้นำท้องที่ผู้นำศาสนาของพื้นที่ทั้งสี่อำเภออันประกอบด้วยกำนันผู้ใหญ่บ้านท่านอิหม่าม สมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบลหรือสมาชิกสภาเทศบาลตลอดจนผู้อาวุโสทั้งพื้นที่อำเภอนาทวีจะนะเทพาสะบ้าย้อย นะครับในการมาประชุมกันครั้งนี้นั้นก็เพื่อที่จะแลกเปลี่ยนทำความเข้าใจกันว่า ทางฝ่ายผู้นำชุมชนผู้นำศาสนามีข้อเสนอแนะประการใดเกี่ยวกับการพัฒนาหรือแก้ไขปัญหาในพื้นที่สี่อำเภอก็ขอให้บอกให้กับทางฝ่าย ส่วนราชการที่มีทั้งพลเรือนตำรวจทหารที่มาพบกันครั้งนี้ได้รับทราบด้วยหรือทางฝ่ายพี่น้องชาวบ้านต้องการให้ทางส่วนราชการเนี่ยช่วยเหลืออะไรก็ขอให้บอกมาเป็นการแลกเปลี่ยนซึ่งกันและกันก็พูดง่ายๆเป็นการ ร่วมมือร่วมใจกันพัฒนาเพื่อให้เกิดสันติสุขแล้วก็เปิดความสามัคคีปรองดองในขณะเดียวกันวันนี้เนี่ยผมในฐานะที่เป็นผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาและก็เป็นผู้อำนวยการรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดสงขลาก็ได้บอกกับผู้นำศาสนาผู้นำชุมชนผู้นำท้องถิ่นว่า กรณีมีลูกหลานของเขาบางคนที่อาจจะถูกกล่าวหาหรือว่าสงสัยว่าตัวเองจะมีรายชื่อที่ต้องถูกจับกุมหรือที่เรียกว่าบัญชีดำนั้น ก่อนเข้าสู่เทศกาลรอมฎอนหรือก่อนที่จะสู่วันขึ้นศักราชใหม่ที่เรียกว่า วัน ฮาริรายออีดีฟิตรีนั้นถ้าเกิดเขาอยากจะมากลับมาหาพ่อหาแม่มาสู่ครอบครัวนั้นน่ะก็ขอให้มามอบตัวกับทางราชการโดยผมจะพิจารณาแจ้งให้ทางฝ่ายตำรวจเขาพิจารณาให้ประกันตัวแต่ว่าเงื่อนไขในการประกันตัวนั้นจะต้องขอให้ท่านกำนันผู้ใหญ่บ้าน ท่านโต๊ะอิหม่ามหรือ ผู้อาวุโสรวมทั้งสมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบลในพื้นที่นั้นที่เรียกผู้นำเสียเป็นคนทำหนังสือรับรองว่าคนที่มามอบตัวจะไม่หนีจะไม่กลับไปก่อเหตุร้ายหรือทำร้ายประชาชนอีกครั้งหนึ่งอันนี้ก็จะเป็นวิธีการที่เรา ใช้ในการแก้ไขปัญหาของความไม่สงบในพื้นที่สี่อำเภอซึ่งอันนี้ก็เป็นแนวทางที่ครั้งหนึ่งผมเคย ทราบเคยเห็นเคยรับรู้ว่าสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเคยได้รับหนังสือถวายฎีกาจากชาวบ้านสองคนที่จังหวัดยะลาเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ที่มาถวายฎีกาบอกว่าสามีของเขานั้นไปเผยแพร่ศาสนาในประเทศเพื่อนบ้านแล้วถูกจับกุมแต่ต่อมานั้นปรากฏว่าเรามีการสอบสวนแล้วมีผู้ใหญ่บ้านกำนันผู้นำศาสนานั้นมารับรองว่าคนที่ถูกจับกุมนั้นไม่ได้เป็น คนร้ายในคดีก่อการร้ายแต่อย่างใดซึ่งต่อมาเนี่ย หน่วยราชการทั้งหลายเนี่ยก็สามารถช่วยเหลือแก้ไขปัญหานำผู้นำศาสนาสองคนนั้นกลับมาอยู่กับครอบครัวเขาได้อย่างสันติสุขเราก็จะใช้วิธีการนี้ที่สมเด็จพระเทพรัตน์ได้เคย มีพระเมตตาช่วยเหลือ ชาวบ้านมาแล้วสองครอบครัวนั้นนะเป็นตัวอย่างหรือต้นแบบมาแก้ไขในพื้นที่สี่อำเภอของจังหวัดสงขลา เทพายกมือดิครับเทพา สบายย้อยอ่ะ